ถ้าวันนี้คุณยังทำงานหนัก แต่เงินมันไม่เคยพอใช้ ปัญหามันไม่ใช่คุณขี้เกียจนะ ปัญหาคือคุณกำลังเล่นเกมเก่า ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ คนส่วนใหญ่ติดกับกับดักคำว่า อ่าคำว่ามั่นคง เรียนให้จบนะครับ แล้วก็ทำงานให้ดีอดทนไปเรื่อยๆนะ แต่ความจริงคือ ค่าเงินมันลดลงทุกวัน ค่าใช้จ่ายนะมันก็เพิ่มขึ้นทุกปี แต่รายได้อะนะรายได้มันเท่าเดิมอะหรือเพิ่มช้ากว่าความเป็นจริงที่โลกมันเปลี่ยนแปลง นี่มันไม่ใช่ความล้มเหลวของเรานะครับ แต่มันคือระบบเดิมๆที่มันไม่ตอบโจทย์เราอีกต่อไป วันนี้คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ทำงานหนักที่สุดนะแต่มันคือคนที่เข้าใจระบบก่อนคนอื่น โลกกำลังเปลี่ยนแปลงจากศูนย์กลางมาสู่การกระจายศูนย์นะครับ จากการทำงานที่แลกด้วยเวลานะครับ ให้ระบบทำงานแทนเรา ถ้าคุณยังไม่เคยศึกษานะครับ เรื่องพวกนี้มาก่อน ผมไม่แปลกใจเลยครับที่ทำไมวันนี้คุณยังรู้สึกเหนื่อย แต่ไม่ไปไหนสักที เพราะอะไรรู้ไหมนะครับ เพราะว่าผมอยากจะบอกกับทุกคนแบบนี้ครับว่ามันมีระบบธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับ ที่เขาใช้เทคโนโลยีนะครับ เข้ามาจัดการนะครับ ไม่มีตัวกลาง ไม่มีใครมาโกงตัวเลขนะครับ ทุกอย่างเดินด้วยระบบอัตโนมัติ สิ่งที่ต่างคือคุณไม่จำเป็นต้องเก่งตั้งแต่วันแรกครับ แต่คุณต้องเปิดใจเรียนรู้ ผมเองนะครับก็เคยเริ่มจากคนธรรมดานะครับ ไม่ใช่สายเทค ไม่ใช่สายโปรแกรมเมอร์ แต่ผมคือเลือกที่จะศึกษาของจริงนะ ไม่ใช่ฟังข่าว หรือไม่ใช่ฟังคนเขามาพูด หรือคนเขามาเมาส์กัน แล้วผมเชื่อนะครับ ผมเริ่มจากการที่เข้ามาเรียนรู้ก่อน โอกาสมันไม่ได้หายากครับ แต่คนส่วนใหญ่นะแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ถูกต้องไหม เพราะอะไร เพราะกลัว เพราะลังเล เพราะคิดว่าเดี๋ยวค่อยดูก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยเริ่ม แต่โลกนี้มันไม่รอใครนะครับ คนที่ตัดสินใจแบบช้านะครับ มักจะเป็นคนที่มานั่งเสียดายทีหลังเสมอ ผมไม่ได้ชวนคุณมาลงเงินนะ หรือไม่ได้ชวนคุณมาลงทุน แต่ผมชวนคุณมาเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณอยากจะเข้าใจว่าระบบรายได้ยุคใหม่อ่ะมันทำงานยังไงนะครับ ลองทักมาพูดคุยกัน ผมจะพาคุณไปดูของจริงครับ ดูด้วยตานะ เข้าใจด้วยสมอง แล้วค่อยตัดสินใจ โอกาสมันก็มีเท่ากันทุกคนครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกล้าคว้ามัน ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะพาคุณไปเรียนรู้นั่นก็คือ Top Business Infinity DeFi หรือ หรือ ที บี ไอ ที่เป็นธุรกิจยุคใหม่สร้างรายได้แบบตอบโจทย์ทุกคนจริงๆ ลองทักเข้ามาพูดคุยกันปรึกษากันหรือคุณไปเจอคลิปนี้จากการแชร์ของผู้นำท่านใดก็แล้วแต่กรุณาติดต่อทักกลับไปหา ผู้นำคนนั้น ผมวันนี้โค้ชจอห์นสวัสดีครับ